หนึ่งสองสามสวัสดีครับไป
ดอมแล้วนี่บัง
เพชรโพสีไปอยู่ครับเพชรโพสีครับ ตัวใกล้อบตแอร์เลยพี่น้อง ถึงว่าจะไปดิ้นก็ตามครับความเบาพอมีครับดูกันไปเรื่อยๆนี่ลุ้นอยู่ครับร้อยเก้าสิบผ่าน ผ่านทางไหนก็ดูเอาครับอ่าสองร้อยผ่าน ก็เห็นกันจะจะครับอบตแอร์ครับ มาถึงจังหวะนี้สี่สิบหนักครับอบตแอร์ สี่สิบหนักครับอบตแอร์ โน้มตัวมาเยอะเหมือนครับเพชรโพสี เตะครับ สองสองสองครับอบตแอร์ มา